ครับ สวัสดีครับท่านครับ ผมณัฐกร อุเทนสุตครับ
ค่ะ ท่านขาคงต้องขออนุญาตสอบถามความคืบหน้าก่อนเลยค่ะสำหรับการผลักดันมาตรการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าที่จริงๆแล้วครม.ก็เคาะมติกันออกมาแล้วว่าจะต้องสนับสนุนเรื่องนี้ความคืบหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ขออนุญาตเรียนนะครับ หลังจากที่ครม.ได้มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการปรับโครงสร้างภาษีและก็มาตรการสนับสนุนนะครับ วันนี้เราได้มีการลงนามในข้อตกลงนะครับ กับสองบริษัทนะครับ คือบริษัทแรกคือ
ค่ะ
Great Wall นะครับ Motor แล้วอีกบริษัทหนึ่งคือ เอ็ม จี ครับ
ค่ะ
อันนี้ได้ลงนามไปแล้ว และผมเชื่อว่ารถตอนนี้ได้มีการสั่งจองนะครับ แล้วก็ขับในงานมอเตอร์โชว์นี้ครับ
ค่ะ
ครับผมก็ขออนุญาตเรียนฝากพี่น้องประชาชนนะครับ อยากให้ไปทดลองขับนะครับ หรือเข้าชมงานมอเตอร์โชว์ ผมเชื่อว่าในในโชว์รูมต่างๆ ก็จะมีแคมเปญของงานมอเตอร์โชว์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อยากให้ไปทดลองใช้นะครับ ทดลองขับ และดูที่ว่าสมรรถนะรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นอย่างที่ทุกท่านคาดหวังไว้ไหมนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันครับ ผมเชื่อว่าเงินในกระเป๋าของท่านเนี่ยจะ save มากขึ้นนะครับ เนื่องจากราคาน้ำมันวันนี้ค่อนข้างสูง
ค่ะ
การใช้ก็จะสะดวกขึ้นครับ ทำให้ต้นทุนในการใช้จ่ายต่างๆ ก็จะลดลงครับ ก็ขออนุญาตฝากพี่น้องประชาชนครับ ลอง นำแนวคิดนะครับ เรื่องของการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยมาลองศึกษาดูนะครับ แล้วก็ดูที่ว่าเราสามารถจะปรับตัวให้เข้ากับเรื่องของการใช้รถไฟฟ้าได้หรือไม่นะครับ ถ้าได้ผมเชื่อว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ เพราะรัฐให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
ครับ